ใครว่าอกไก่ต้องแห้ง แข็งฝืดคอคะ วันนี้เราจะมาไขความลับของ brine หรือการแช่น้ำเกลือ เทคนิคทางวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ที่จะเปลี่ยนอกไก่ธรรมดาให้กลายเป็นอกไก่นุ่ม ชุ่มฉ่ำน่ากินค่ะ การ brine คือการนำเนื้อสัตว์ไปแช่ในน้ำเกลือที่ผสมกับน้ำตาลและเครื่องเทศต่างๆ ค่ะ หลักการทำงานของมันคือ เกลือจะช่วยคลายโครงสร้างโปรตีนในเนื้อไก่ทำให้เส้นใยกล้ามเนื้อเปิดออก และสามารถดูดซับน้ำจากน้ำเกลือเข้าไปเก็บไว้ได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางออสโมซิสหรือว่าออสโมซิสที่ช่วยปรับสมดุลความเข้มข้นของสารละลายทั้งภายในและภายนอกเซลล์ทำให้เนื้อไก่มีค่าการอุ้มน้ำหรือว่า water holding capacity สูงขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ การดูดซับน้ำที่เพิ่มขึ้นนี้เอง ที่ทำให้เนื้อไก่ยังคงความชุ่มฉ่ำไว้ได้ดี แม้จะผ่านการปรุงสุกด้วยความร้อนสูง เช่นการปิ้ง ย่าง อบ หรือต้มก็ตามค่ะ นอกจากนี้เกลือยังแทรกซึมเข้าไปในเนื้อ ช่วยปรุงรสจากภายในสู่ภายนอกทำให้เนื้อไก่มีรสชาติที่กลมกล่อม ไม่จืดชืด และที่สำคัญคือเนื้อจะนุ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ลองจินตนาการถึงอกไก่ที่กัดแล้วไม่ฝืดคอ แต่กลับชุ่มฉ่ำไปด้วยรสชาติอร่อย แค่เทคนิค brining ง่ายๆนี้ก็ช่วยให้คุณสนุกกับการกินอกไก่และได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอในทุกมื้อได้อย่างมีความสุขแล้วค่ะ
ถ้าคุณชอบสาระดีๆเพื่อสุขภาพและการพัฒนาตัวเองแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะว่าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรอีก